ที่อุบลราชธานีนะคะ บรรยากาศการตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการเป็นทหารกองประจำการประจำปีการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอตระการพืชผล ที่นี่ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยเช่นกันค่ะ โดยมีการเน้นย้ำให้คณะกรรมการตรวจเลือก ปฏิบัติด้วยความโปร่งใส ปฏิบัติตามนโยบายของกองทัพบกและกองทัพภาคที่สอง ภายใต้มาตรการการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดซึ่งก่อนการตรวจเลือกเจ้าหน้าที่จะทำการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายกับบุคคลที่เดินทางมายังบริเวณจุดตรวจเลือกทุกคน พร้อมกับเน้นย้ำให้ยืนหรือนั่งต้องมีการเว้นระยะห่างนะคะ และให้ผู้ที่เข้ารับการตรวจเลือกรวมทั้งญาติ สวมใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลา ต้องมีการสแกน คิว อาร์ Code ไทยชนะ และปฏิบัติตามแนวทาง New Normal เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า สำหรับอำเภอตระการพืชผลมีผู้เข้ารับการตรวจเลือก สองร้อยห้าสิบสี่ คนค่ะ ที่นี่ต้องการทหารเข้ารับราชการเป็นทหารกองประจำการ หกสิบแปด นายด้วยกันค่ะ